โอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โห
แต่ผมจะนอนแล้วเนี่ยผมจะนอนบนนี่โซฟา
<laughs> ทำหน้า
ไม่เป็นไรโซฟานอนได้ ผมก็นอนอยู่ทุกวันอะโซฟา
มุ่งไหนมุ่งไหน
ไม่ได้
อะไรนะแดงพูดอะไร
ได้ได้ สักแก้วนะสักแก้วนะ
ตึงจ้าตึงตึงตึงจ้าตึงตึงจ้าตึงจ้า ไหนขู่ดิขู่นะแดงนี่ขู่ไงฮ่า ฮ่า
ผมว่าก็ไม่ได้แดกเสือแดกโขไม่ได้โขเลย เอ๊ะ
ฮะ
ขู่ได้เพราะว่าอย่าเห่านะ
เห่าดิ เห่าก่อน เห่า
อย่าไม่เห็นเขาเลยว่าขู่ สักแก้วนะ
เอียงเอียง โอ้โหแล้วป้ายหน้าพี่หูอีตูด หูน้ำมูก
ไม่เป็นหรอก น้ำลายแล้ว
น้ำมูกมาเป็นหยืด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  มาป้ายหน้าพี่นะไอ้ตูด ยัย ยัยเอ้
เจอนี่ยังไม่ค่อยขาวเจอไอ้รายการว่าจะมันชอบแกล้งคนอ่ะ อย่างฮา
น้ำลายเต็มเลย เอ้ยเอ้ย ทำป่า โอ้ใส่พี่ เอาไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้ว ไหลแล้ว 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 ตัวหนูก็ไม่ใช่เบาๆ มันเป็นสายเลย เอ้าเท้าหาย อือหือ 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 ไงต่อลูกไงต่อ ไงต่อ
จะบินแล้วจะบินแล้ว ตอนแรกจะบินแล้ว
ก็บินนอนดิ อู้ยอีกแล้ว โอ้กระตัง
น้ำจิ้ม
<laughs> น้ำเจี๊ยบหาอะไรมันอย่างนี้
น้ำจิ้มเอาหมูมาเร็ว
เฮ้ยระวังลูก ระวังน้อง
โอ้ยตังอย่าถีบ เดี๋ยวตกดูแล้วเอาเท้าถีบหน้าอีก
เฮ้ย
ยัง
แบนแบน ตกมาแล้ว ถอยไปบินแบน
เอาเอา เอาอะไรของหนูล่ะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเจอแล้วแบน ภาคแรกเลยเนี่ยมันเจออะไรไม่รู้ เอาข้าวอ๋อไปเจอข้าวต่อย
อือหืออือหือ เดี๋ยว ขู่แล้วขู่แล้วขู่เอ้ย
อุ้ยระวังกระแตระวังลูก
ตาตัง เดี๋ยวถ้าตกลงไปนะ
กระตุย
เดี๋ยวหยีทำหน้า ตูดบึก